เมื่อเสียงปืนดังขึ้น เรื่องราวทั้งหมดก็เปลี่ยนไป เมื่อแสงสว่างสาดส่องลงมาจากฟากฟ้า ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อะไรกันแน่ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลที่เงียบสงบ และใครคือผู้หญิงคนนั้นที่ถูกเลือก เรื่องราวที่คุณไม่เคยได้ยิน เรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง เรื่องราวที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อ เตรียมตัวให้พร้อม และดำดิ่งไปในความลับของโรงพยาบาลภูเก็ต คุณจะค้นพบความจริงเบื้องหลังทั้งหมด โรงพยาบาลภูเก็ตมีแต่ความเงียบงันในตอนแรก แสงไฟนีออนสว่างจ้าเกินไป กลิ่นยาฆ่าเชื้อลอยอบอวลในอากาศ เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ่งหึ่ง ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น เสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในความเงียบ เป็นเสียงของหญิงตั้งครรภ์ เธอร้องให้สะอื้นอย่างน่าเวทนา ตำรวจหลายนายพุ่งตัวเข้ามาในห้องฉุกเฉิน ทุกคนสวมชุดเครื่องแบบสีเข้ม ดวงตาของพวกเขานิ่งเฉย พระสงฆ์รูปหนึ่งก้าวเข้ามา ท่านเดินอย่างช้าๆ ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยความเมตตา พระสงฆ์ยกมือขึ้น เขาเริ่มสวดมนต์ เสียงของท่านสงบแต่หนักแน่น ในขณะเดียวกันสุนัขตัวหนึ่งก็เริ่มคำราม มันเป็นสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน มันตัวใหญ่และแข็งแรง ขนของมันตั้งชัน มันแยกเขี้ยว มันพร้อมที่จะจู่โจม ทุกคนในห้องต่างตกตะลึง สายตาจับจ้องไปที่สุนัขตัวนั้น เสียงกรีดร้องของหญิงตั้งครรภ์หยุดลงชั่วขณะ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น อากาศในห้องเริ่มเย็นลง ผู้คนต่างพากันถอยหลัง มีเพียงตำรวจที่ยังยืนนิ่ง เป้าหมายของพวกเขาคือคนคนเดียว คือคุณแพทองธาร เธออยู่ในมุมหนึ่งของห้อง ใบหน้าของเธอซีดเผือด ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว ตำรวจนายหนึ่งพยายามจะเข้าใกล้เธอ แต่แล้วสุนัขตัวนั้นก็พุ่งเข้าใส่ สุนัขตัวนั้นพุ่งเข้าใส่ มันกระโจนไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ตำรวจนายนั้นพยายามหลบ แต่เขาทำไม่ทัน คมเขี้ยวของสุนัขขย้ำเข้าที่แขนของเขา เสียงเนื้อฉีกขาดดังขึ้น ตำรวจนายนั้นร้องลั่น ปืนพกในมือของเขาร่วงลงบนพื้น เสียงกระทบพื้นดังสนั่น กระสุนปืนหลุดออกจากแมกกาซีน กลิ้งไปบนพื้นกระเบื้อง ตำรวจนายอื่นๆพากันชักปืน เสียงเกปืนขึ้นนกดังไปทั่ว มันเป็นเสียงที่น่าหวาดหวั่น คุณแพทองธารปิดตาลงแน่น เธอไม่กล้าดู แต่เสียงกรีดร้องของตำรวจคนนั้นยังคงก้องอยู่ในหู เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความกลัวในใจของเธอทวีคูณขึ้น พระสงฆ์ยังคงยืนนิ่ง ท่านยังคงสวดมนต์ แต่เสียงของท่านดังขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย เหมือนกับว่าท่านต้องการจะปลอบโยนทุกคน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการเตือนสติด้วย หญิงตั้งครรภ์ที่เคยร้องไห้เงียบไปแล้ว เธอนั่งอยู่บนรถเข็น มือทั้งสองข้างกุมท้องของเธอไว้แน่น สีหน้าของเธอดูสับสนและหวาดกลัว สุนัขตัวนั้นถอยห่างจากตำรวจ มันยืนจ้องเขม็ง ดวงตาของมันเป็นประกาย มันดูเหมือนปีศาจร้าย ขนของมันยังคงตั้งชัน ปากของมันเปื้อนไปด้วยเลือด เลือดหยดลงบนพื้นกระเบื้องสีขาว สร้างเป็นจุดสีแดงที่น่ากลัว ตำรวจอีกนายหนึ่งพยายามจะเล็งปืนไปที่สุนัข แต่สุนัขตัวนั้นกลับจ้องไปที่เขา สายตาของมันเต็มไปด้วยความฉลาด มันดูเหมือนจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นแค่สุนัขธรรมดา ตำรวจนายนั้นลังเล เขาไม่กล้ายิง เขากลัวว่าสุนัขจะกระโจนเข้าใส่เขา ความตึงเครียดในห้องถึงขีดสุด ทุกคนหายใจไม่ออก ทุกคนรอคอย พวกเขาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ทันใดนั้นเสียงที่ดังขึ้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงของพระสงฆ์ ท่านหยุดสวดมนต์ ท่านเริ่มพูด หยุด ท่านพูดด้วยเสียงที่ดัง อย่าทำร้ายมันเลย คำพูดของท่านทำให้ตำรวจทุกคนชะงัก พวกเขาหันไปมองท่าน ความสงสัยปรากฏในดวงตาของพวกเขา แต่สุนัขตัวนั้นกลับไม่สนใจ มันยังคงจ้องเขม็งไปที่ตำรวจ มันยังคงพร้อมที่จะโจมตี คุณแพทองธารค่อยๆลืมตาขึ้น เธอเห็นภาพที่น่ากลัว ตำรวจคนหนึ่งที่บาดเจ็บ สุนัขที่ดุร้าย และพระสงฆ์ที่ยืนอยู่ตรงกลาง เธอรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในฝันร้าย ความรู้สึกนี้มันจริงเกินไป เธออยากจะหนี แต่ขาของเธอขยับไม่ได้ มันเหมือนกับถูกตรึงไว้กับพื้น เธอรู้สึกหนาวไปทั้งตัว แม้ว่าอากาศในห้องจะอุ่น แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในขั้วโลกเหนือ เธอเริ่มหายใจลำบาก หัวใจของเธอเต้นรัว มันเหมือนกับกลองที่กำลังจะแตก เธอพยายามจะควบคุมตัวเอง แต่ทำไม่ได้ เธอรู้สึกเหมือนจะหมดสติ ทันใดนั้นเธอรู้สึกได้ถึงบางอย่าง เป็นกลิ่น กลิ่นดอกไม้ที่คุ้นเคย เธอหันไปมองรอบๆ เธอเห็นหญิงตั้งครรภ์ที่กำลังยิ้มให้เธอ รอยยิ้มของเธออ่อนโยน เธอไม่ได้ร้องไห้อีกต่อไป เธอหยิบดอกมะลิออกมาจากกระเป๋า ดอกมะลิสีขาวบริสุทธิ์ เธอยื่นดอกไม้นั้นให้คุณแพทองธาร คุณแพทองธารรับดอกไม้นั้นไว้ด้วยความลังเล กลิ่นของดอกมะลิทำให้เธอรู้สึกสงบขึ้น เธอหายใจเข้าลึกๆ ความกลัวในใจของเธอเริ่มลดลง เธอหันไปมองพระสงฆ์ ท่านกำลังยิ้มให้เธอ รอยยิ้มของท่านเต็มไปด้วยความอบอุ่น ท่านพยักหน้าให้เธอ เหมือนกับจะบอกว่าไม่ต้องกลัว จากนั้นท่านก็หันไปพูดกับสุนัข มานี่ ท่านพูด เสียงของท่านอ่อนโยน สุนัขตัวนั้นฟังคำพูดของท่าน มันค่อยๆก้มหัวลง มันหันหลังกลับ มันเดินตรงไปหาพระสงฆ์ มันนั่งลงที่เท้าของท่าน เหมือนกับลูกสุนัขที่เชื่อฟัง ทุกคนในห้องต่างตกตะลึง พวกเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น สุนัขที่ดุร้ายเมื่อครู่กลับกลายเป็นลูกสุนัขที่น่ารัก ตำรวจนายนั้นลุกขึ้นยืน เขาเดินโซเซไปหาเพื่อนของเขา เพื่อนของเขาพยายามจะทำแผลให้เขา แต่เขาปฏิเสธ เขาเดินไปหาพระสงฆ์ เขาคุกเข่าลง เขาพูดว่าขอบคุณครับท่าน พระสงฆ์ส่ายหน้า ท่านพูดว่าไม่ต้องขอบคุณอาตมา เจ้าสุนัขตัวนี้ไม่ใช่ศัตรูของเจ้า มันเพียงแค่ต้องการจะปกป้องเจ้านายของมัน ตำรวจนายนั้นเงยหน้าขึ้นมอง เขาถามว่าเจ้านายของมันคือใคร พระสงฆ์ชี้ไปที่คุณแพทองธาร ทุกคนในห้องมองไปที่คุณแพทองธาร พวกเขารู้สึกประหลาดใจ แต่ความประหลาดใจนั้นยังไม่หมด หญิงตั้งครรภ์คนนั้นลุกขึ้นยืน เธอเดินตรงไปที่คุณแพทองธาร เธอยิ้มให้คุณแพทองธาร ฉันชื่อออน เธอพูด ฉันเป็นเพื่อนของเธอ คุณแพทย์องค์ธานมองหน้าหญิงสาวคนนั้นด้วยความสงสัย เธอไม่รู้จักหญิงสาวคนนี้ แล้วหญิงสาวคนนี้เป็นใคร เธอรู้สึกสับสน เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวคนนั้นจับมือคุณแพทองธาร เธอบีบมือคุณแพทองธารเบาๆ เธอพูดว่าไม่ต้องกลัว ฉันจะช่วยเธอ ทันใดนั้นเสียงตำรวจอีกนายหนึ่งก็ดังขึ้น จับตัวเธอ เขาสั่ง ตำรวจคนอื่นๆพุ่งเข้ามาอีกครั้ง คุณแพทย์องค์ธารตกใจ เธอกำลังจะถูกจับกุม หญิงสาวคนนั้นยืนบังหน้าเธอ เธอพูดกับตำรวจว่าเธอไม่มีความผิด พวกคุณไม่มีสิทธิ์จะจับตัวเธอ ตำรวจนายนั้นไม่ฟัง เขาพยายามจะผลักหญิงสาวคนนั้นออก แต่หญิงสาวคนนั้นแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิด เธอไม่ขยับเลย เธอจ้องตาตำรวจนายนั้น ดวงตาของเธอเป็นประกาย เหมือนกับมีเวทมนต์ ตำรวจนายนั้นรู้สึกตัวแข็งทื่อ เขาขยับไม่ได้ เขาเหมือนถูกสะกดจิต ตำรวจคนอื่นๆก็เป็นเหมือนกัน พวกเขาไม่สามารถขยับตัวได้ พวกเขาทำได้เพียงแค่ยืนมอง พระสงฆ์ยิ้ม ท่านรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านรู้ว่าหญิงสาวคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา สุนัขตัวนั้นเห่าขึ้น เสียงเห่าของมันดังสนั่น เหมือนกับเสียงฟ้าร้อง มันเป็นสัญญาณ สัญญาณของการต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณแพทย์องค์ทานรู้สึกงุนงง เธอไม่รู้ว่าเธอควรจะดีใจหรือกลัว แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถหนีได้ เธอต้องเผชิญหน้ากับความจริง เธอต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมของเธอ เธอหายใจเข้าลึกๆ เธอมองไปที่หญิงสาวคนนั้น เธอพูดว่า เธอเป็นใคร หญิงสาวคนนั้นยิ้ม เธอยิ้มให้คุณแพทย์องค์ทานอีกครั้ง ฉันก็เป็นเหมือนเธอ เธอพูด เป็นคนที่ถูกเลือก และเธอก็หันไปหาตำรวจ เธอยกมือขึ้น แสงสว่างก็ส่องลงมา มันเป็นแสงที่เจิดจ้า แสงนั้นปกคลุมทุกคนในห้อง มันทำให้ทุกคนมองไม่เห็น ตำรวจทุกคนต่างร้องด้วยความตกใจ พวกเขามองไม่เห็นอะไรเลย พวกเขาทำได้เพียงแค่ยืนอยู่ในความมืด เมื่อแสงสว่างหายไป ทุกคนก็กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง แต่ห้องก็ไม่เหมือนเดิม มันไม่มีตำรวจ มันไม่มีพระสงฆ์ มันไม่มีหญิงตั้งครรภ์ มันมีแค่คุณแพทองธาร และชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่สวมชุดขาว เขายืนอยู่ข้างๆเธอ ใบหน้าของเขาดูคุ้นเคย เหมือนกับคนที่เธอเคยเจอในฝัน เขาไม่ได้พูดอะไรเลย เขายื่นมือไปหาเธอ คุณแพทย์องค์ทานมองหน้าเขาด้วยความสงสัย แต่เธอรู้สึกถึงความสงบ เธอรู้สึกถึงความปลอดภัย เธอค่อยๆยื่นมือไปหาเขา เธอกุมมือของเขาไว้ เมื่อมือของทั้งสองคนแตะกัน แสงสว่างก็ส่องลงมาอีกครั้ง แต่มันเป็นแสงที่อ่อนโยน แสงนั้นส่องออกมาจากตัวของพวกเขา มันส่องไปทั่วห้อง มันทำให้ห้องดูเหมือนสวรรค์ ทั้งสองคนลอยขึ้นจากพื้น พวกเขาค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศ พวกเขาลอยออกไปนอกหน้าต่าง พวกเขาลอยไปในท้องฟ้า หญิงตั้งครรภ์และพระสงฆ์ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พวกเขาเดินเข้ามาในห้อง พวกเขาเงยหน้าขึ้นมอง พวกเขามองไปที่คุณแพทองธาร และชายคนนั้น หญิงตั้งครรภ์พูดว่า เธอปลอดภัยแล้ว พระสงฆ์พยักหน้า ท่านพูดว่า ถึงเวลาแล้ว ทั้งสองคนยิ้มให้กัน พวกเขามองดูคุณแพทองธาร และชายคนนั้น หายไปในท้องฟ้า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลภูเก็ตกลายเป็นเรื่องเล่าที่เล่าขานกันไปทั่ว บางคนเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง บางคนก็คิดว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้น แต่ทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ และทุกคนก็รู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ความจริงที่ทุกคนไม่สามารถเข้าใจได้ และมันจะคงเป็นปริศนาต่อไป ชั่วกาลนาน ความมืดมิดปกคลุมไปทั่ว มันไม่ได้เป็นความมืดที่น่ากลัว แต่มันเป็นความมืดที่สงบ เหมือนกับอยู่ในอวกาศที่ไร้จุดสิ้นสุด ไม่มีเสียงไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรเลย มีเพียงคุณแพทองธารและชายในชุดขาว พวกเขาลอยอยู่ท่ามกลางดวงดาว ดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ เหมือนกับเพชรนับล้านเม็ด พวกเขาไม่ได้พูดอะไรเลย แต่พวกเขาสามารถสื่อสารกันได้ด้วยใจ คุณแพทย์องค์ธารถามด้วยความสงสัย เราอยู่ที่ไหน ชายในชุดขาวตอบกลับมา เราอยู่ในห้วงเวลาที่ไร้ขีดจำกัด เราอยู่นอกเหนือจากโลกใบนั้น คุณแพทย์องค์ธารมองไปที่โลก โลกดูเหมือนลูกแก้วสีน้ำเงิน มันสวยงามและเปราะบาง เธอรู้สึกถึงความเศร้า เธอคิดถึงผู้คนที่อยู่ในโลก เธอคิดถึงเรื่องราวที่ยังไม่จบ ชายในชุดขาวรับรู้ความรู้สึกของเธอ เขาพูดว่าไม่ต้องกังวล เรื่องราวของเจ้ายังไม่จบ มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เขาหันไปมองคุณแพทองธาร รอยยิ้มของเขาอบอุ่น เขาพูดว่าเรามาที่นี่เพื่อจุดประสงค์หนึ่ง เพื่อเตรียมตัวเจ้าสำหรับการเดินทางที่แท้จริง คุณแพทย์องค์ธารรู้สึกงุนงง เดินทางไปที่ไหน เธอถาม ชายในชุดขาวไม่ได้ตอบคำถาม แต่เขายื่นมือไปหาเธอ เขาจับมือของเธอไว้ แล้วเขาก็หลับตาลง แสงสว่างก็ส่องออกมาจากตัวของเขา มันเป็นแสงที่เจิดจ้ากว่าครั้งก่อน แสงนั้นห่อหุ้มร่างกายของคุณแพทองธาร เธอรู้สึกเหมือนร่างกายของเธอกำลังเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้เจ็บปวด แต่มันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่ง เหมือนกับร่างกายของเธอกำลังได้รับพลังงานใหม่ เธอรู้สึกถึงความแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อแสงสว่างหายไป คุณแพทองธารก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง เธอมองไปที่มือของเธอ มือของเธอไม่ได้เป็นเหมือนเดิม มันมีรอยสักรูปดอกมะลิ รอยสักนั้นเรืองแสงเป็นสีเงิน มันเป็นรอยสักที่สวยงาม และมันให้ความรู้สึกถึงพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ชายในชุดขาวลืมตาขึ้น ดวงตาของเขาเป็นประกาย เขาพูดว่าเจ้าได้รับพลังแล้ว พลังที่จะปกป้อง พลังที่จะเปลี่ยนแปลง คุณแพทย์องค์ธารมองไปที่ชายในชุดขาว เธอถามว่าฉันเป็นใคร และท่านเป็นใคร ชายในชุดขาวยิ้ม เจ้าคือผู้ถูกเลือกเขาพูด และอาตมาคือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลเจ้า เขาไม่ได้บอกชื่อของเขา แต่คุณแพทองธารก็รู้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา แล้วเสียงก็ดังขึ้นในความว่างเปล่า มันเป็นเสียงที่คุ้นเคย เป็นเสียงของหญิงตั้งครรภ์และพระสงฆ์ พวกเขากำลังสวดมนต์และร้องเพลง เสียงของพวกเขาดังขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเสียงที่ไพเราะ และมันทำให้คุณแพทย์องค์ธารรู้สึกถึงความหวัง เธอหันไปมองชายในชุดขาว เขาพยักหน้าให้เธอ เขาพูดว่าถึงเวลาแล้ว เวลาที่จะกลับไป เวลาที่จะเริ่มต้นภารกิจของเจ้า เขาชี้ไปที่จุดจุดหนึ่งในความมืด มันเป็นประตูแสงสีทอง ประตูนั้นส่องแสงสว่าง มันดูเหมือนทางเข้าสู่โลกอีกใบ คุณแพทองธารลังเล เธอไม่รู้ว่าเธอควรจะทำอย่างไร เธอรู้สึกกลัว แต่เธอก็รู้สึกถึงความกล้าหาญ เธอหายใจเข้าลึกๆ เธอกุมมือชายในชุดขาว และทั้งสองคนก็เดินเข้าไปในประตูแสง เมื่อเข้าไปในประตู พวกเขาก็ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทอง แสงนั้นรู้สึกอบอุ่น มันเป็นแสงที่ทำให้เธอรู้สึกถึงความรัก เมื่อแสงจางลง พวกเขาก็กลับมาอยู่ในห้องฉุกเฉิน แต่ห้องก็ไม่เหมือนเดิม มันไม่มีความวุ่นวาย ไม่มีตำรวจ ไม่มีหญิงตั้งครรภ์ ไม่มีพระสงฆ์ มันเป็นห้องที่เงียบสงบ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คุณแพทย์องค์ธารมองไปรอบๆ เธอเห็นรอยเลือดบนพื้น รอยเลือดของตำรวจคนนั้น มันเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง เธอหันไปมองชายในชุดขาว เขาไม่ได้พูดอะไรเลย แต่เขายื่นมือไปหาเธอ เขาพูดว่าถึงเวลาที่จะต้องจากกันแล้ว เจ้าต้องไปคนเดียว คุณแพทย์องค์ธารรู้สึกใจหาย เธอไม่อยากให้เขาจากไป แต่เธอก็รู้ว่าเธอต้องทำ เธอต้องเข้มแข็ง เธอต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมของเธอ เธอพยักหน้าให้เขา แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม เธอถาม ชายในชุดขาวยิ้ม แน่นอน เขาตอบ เราจะเจอกันเมื่อถึงเวลา แล้วเขาก็ก้าวถอยหลัง ร่างกายของเขาเริ่มจางลง เหมือนกับควันที่กำลังลอยหายไปในอากาศ แล้วเขาก็หายไป เหลือเพียงคุณแพทองธารคนเดียว เธอยืนอยู่ในห้องที่เงียบสงบ เธอรู้สึกถึงความว่างเปล่า แต่เธอก็รู้สึกถึงความแข็งแกร่ง เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอมองไปที่มือของเธอ รอยสักรูปดอกมะลิยังคงเรืองแสง มันเป็นสัญลักษณ์ของภารกิจของเธอ เธอเดินตรงไปที่หน้าต่าง เธอมองออกไปข้างนอก ท้องฟ้าเป็นสีคราม แต่เธอกลับมองเห็นบางอย่าง เป็นแสงสีทอง แสงนั้นลอยอยู่เหนือท้องฟ้า มันเป็นแสงที่นำทางเธอ มันเป็นแสงที่บอกให้เธอรู้ว่าเธอควรจะไปที่ไหน เธอยิ้ม รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความหวัง เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไร เธอต้องเดินหน้าต่อไป เธอต้องเผชิญหน้ากับอนาคต เธอเดินออกจากห้อง เธอเดินไปตามทางเดินที่ว่างเปล่า เธอเดินไปที่ประตูทางออก เมื่อเธอเปิดประตู เธอก็พบกับผู้คนมากมาย ผู้คนในชุดขาว พวกเขายืนรอเธออยู่ข้างนอก พวกเขาไม่ได้พูดอะไรเลย แต่พวกเขายิ้มให้เธอ รอยยิ้มของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพ คุณแพทองธารเดินออกไป เธอก้าวเข้าไปในกลุ่มคน และเธอก็เดินไปพร้อมกับพวกเขา พวกเขาเดินไปที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ แต่คุณแพทองธารรู้ว่าเธอจะต้องไปกับพวกเขา เพราะมันเป็นชะตากรรมของเธอ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลภูเก็ตกลายเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ การเดินทางที่จะเปลี่ยนแปลงโลก และทุกคนก็รู้ว่าผู้ถูกเลือกได้เริ่มต้นภารกิจของเธอแล้ว ความจริงที่ทุกคนไม่สามารถเข้าใจได้ และมันจะคงเป็นปริศนาต่อไป ชั่วกาลนาน พวกเขาเดินไปในความเงียบ ถนนว่างเปล่า แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหมาย แสงจันทร์ส่องสว่าง นำทางให้พวกเขา คุณแพทย์องค์ทานรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนในร่างกาย พลังจากรอยสักดอกมะลิ มันให้ความรู้สึกถึงความอบอุ่นและปลอดภัย พวกเขาเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเชิงเขาแห่งหนึ่ง ภูเขานั้นสูงใหญ่ ยอดเขามีแสงสีทองเรืองรอง มันเป็นแสงที่คุ้นเคย เป็นแสงเดียวกับที่เธอเห็นในอวกาศ พวกเขาก้าวขึ้นบันไดหินทีละขั้น บันไดนั้นดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด แต่เธอไม่รู้สึกเหนื่อย เหมือนกับว่าร่างกายของเธอได้รับพลังงานใหม่ เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขา เธอก็พบกับพระสงฆ์และหญิงตั้งครรภ์ พวกเขาไม่ได้สวมชุดเดิม แต่เป็นชุดขาวบริสุทธิ์ ใบหน้าของพวกเขาสงบ รอยยิ้มของพวกเขานุ่มนวล สุนัขตัวนั้นนั่งอยู่ข้างๆ มันมองมาที่คุณแพทองธาร ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความภักดี และแล้วชายในชุดขาวก็ปรากฏตัวขึ้น เขาไม่ได้ลอยลงมาจากท้องฟ้า แต่เขายืนรอเธออยู่แล้ว ใบหน้าของเขาไม่ได้ซีดเผือด แต่กลับมีเลือดฝาด เขาดูเหมือนคนธรรมดา แต่ดวงตาของเขาล้ำลึกกว่าคนธรรมดา ทุกคนในชุดขาวยืนโค้งคำนับ พวกเขาถอยออกไป เหลือเพียงคุณแพทองธารและชายในชุดขาว เขาเดินเข้ามาหาเธอ เขายื่นมือไปหาเธอ ภารกิจของเจ้าเริ่มต้นขึ้นแล้ว เขาพูด เสียงของเขาอ่อนโยน โลกกำลังรอการเปลี่ยนแปลง คุณแพทองธารรับมือของเขาไว้ เธอรู้สึกถึงความมั่นใจ เธอไม่ลังเลอีกต่อไป เธอรู้ว่านี่คือชะตากรรมของเธอ เธอหันไปมองกลุ่มคน พวกเขาต่างยิ้มให้เธอ พวกเขาพร้อมที่จะเดินไปกับเธอ เธอหันไปมองท้องฟ้า ท้องฟ้าเป็นสีทองอร่าม มันเป็นสัญญาณของเช้าวันใหม่ สัญญาณของความหวัง คุณแพทองธารเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่ไม่ได้มีแค่เธอคนเดียว แต่มีผู้คนที่พร้อมจะร่วมเดินทางไปกับเธอ เธอเดินไปข้างหน้า ก้าวแรกของเธอเป็นก้าวที่หนักแน่น ก้าวที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น จากเรื่องราวในโรงพยาบาลภูเก็ต สู่เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกเลือก และเรื่องราวของโลกที่กำลังจะเปลี่ยนไป ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ทุกคนก็รู้ว่าผู้ถูกเลือกได้เริ่มต้นภารกิจของเธอแล้ว และเธอจะไม่มีวันยอมแพ้ เพราะเธอคือความหวัง ความหวังของโลกที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ และเรื่องราวของเธอจะถูกเล่าขานไป ตราบชั่วนิรันดร์